นี่ครับผมต้มก่อนนะครับต้มน้ำร้อนก่อนนะครับ ต้มหอยก่อนนะครับ มาดูครับในนี้มีหอยมากมายนะครับ ดูครับ นี่ครับหอย แต่ละลูกนะครับดูครับ ดูครับเนื้อดูเนื้อของมันนะครับ โอ้ยร้อนมากนะดูครับ เนื้อก็ใหญ่มากนะเดี๋ยวผมจะ ดูเดี๋ยวผมจะต้มก่อนนะครับ ต้มก่อนนะเดี๋ยวผมจะให้ดูเนื้อนะเนื้อของมันนะครับ เดี๋ยวผมต้มก่อนนะ ดูนะดูนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับเนื้อของมัน ใหญ่แค่ไหนนะครับ มีหอยเข้มกันแล้วก็หอยอะไรไม่รู้นะครับอันนี้หอยใหญ่มากครับ เดี๋ยวผมจะต้มนะครับ เดี๋ยวเอาเนื้อออกให้ดูนะครับทุกคนเดี๋ยวรอสักแป๊บก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ดูครับผมต้มก่อนนะครับ โอ้โหใหญ่ขนาดไหนนะครับข้างนอกมันใหญ่แต่ว่าข้างในมันเล็กไม่รู้นะครับเนื้อมันเล็กไม่รู้นะครับอันนี้ หอยอะไรไม่รู้นะครับผมก็ไม่ทราบนะ นี่ครับดูครับ หอยมีมากมายนะหอยเข้มกับแล้วก็หอยนี่หอยอะไรก็ไม่รู้นะผมก็ไม่รู้นะให้ดูกล้อง ตรงนี้ ดูครับ เดี๋ยวผมต้มก่อนนะครับ